Ant Financial Fintech ขนาดยักษ์ที่นักลงทุนทั่วโลกอยากเป็นเจ้าของ และบริษัทนี้มีอะไรดี ถึงขนาดรัฐบาลจีนต้องสั่งห้ามการทำธุรกรรมบางอย่าง เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มมาจากวันนั้นนะครับผมไปทานข้าวกับคุณคิม Property Life นะครับ ก็นั่งทานข้าวอยู่ปกติแหละ แล้วอยู่คิมก็บอกว่าพี่ทีพี่ที Ant จะ IPO พี่ทีข่าวมาอีกแล้ว ผมก็หันไป ตัวเนี้ยผมรอมาหลายปีแล้วนะ จะ IPO จะ IPO เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2015-2016 แล้วครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวที่ผมเฝ้าดูมาตลอด แล้วก็เป็นตัวที่ผมอยากได้ใช้คำนี้เลยแล้วกันนะ แต่ผมก็บอกคิม ไม่แน่ใจนะว่าจะชัวร์หรือเปล่า เพราะว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก และผมอยากจะบอกครับว่าต่อให้ผมรู้ว่าอาจจะเลื่อนนะ สิ่งที่ผมทำก็คือผมมานั่งอ่านมานั่งหาข้อมูลครับ เพราะผมบอกแล้วว่าเป็นตัวที่ผมชอบมาก business model ดีมาก และแล้วก็จริงครับ ข่าวยังไม่ confirm ตัวของ Ant Financial เองก็ออกมาปฏิเสธว่าข่าวเนี่ยไม่ได้เขาเป็นคนปล่อยนะ ยังไม่ใช่ข่าวที่ถูกต้องซะทีเดียว แล้วตัว Alibaba เองก็นิ่งเงียบมากเลยครับ แต่ณตอนนั้นที่ข่าวออกไปเนี่ยเมื่อมาอาทิตย์ที่แล้ว หุ้น Alibaba ขึ้นประมาณ 9% กว่าๆครับ แม้ว่าบริษัทจะ IPO หรือไม่ IPO ก็แล้วแต่นะ ผมอยากจะมาทำคลิปเนี่ยเล่าให้เพื่อนฟังครับ เพราะว่ามันมีแง่คิดการเริ่มต้นของธุรกิจ vision มุมมองว่าบริษัทจะเติบโตได้อย่างไร และเป็นตัวอย่างเป็นองค์ความรู้ให้เราศึกษาบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆได้ด้วยครับ เริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนรู้จัก Alibaba ซึ่งทุกคนคิดว่าเป็นบริษัทแม่ของตัว Ant Financial ถูกไหมครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ แจ็คหม่าพูดชัดเจนว่า Ant Financial ไม่ได้เป็นบริษัทลูกของ Alibaba แต่เป็น partner ต่างหาก ทั้งๆที่ Alibaba เนี่ยถือหุ้น Ant อยู่ถึง 33% เลยนะครับ และบอกด้วยว่าบริษัททั้งหมดใน Alibaba Group เนี่ยจะต้องใช้ระบบของ Ant Financial แต่ Ant Financial สามารถให้บริการบริษัทอื่นๆได้ทุกบริษัทต่างประเทศก็ได้ นี่แสดงให้เห็นถึงแจ็คหม่ายอมถอยขนาดตัวเองเป็นเจ้าของ 33% ถือว่าหุ้นใหญ่มากเลยนะ เพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเฉลยที่หลัง แต่อยากจะบอกว่าเรามาดูก่อนว่า Ant Financial เติบโตมาอย่างนี้ได้อย่างไร Alibaba ทุกคนรู้ว่าเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของจีน ตอนนี้เป็นยักษ์ใหญ่ของโลกก็ละเขาบอกเลยว่าเขาจะพาธุรกิจขนาดเล็กของจีน ไปขายคนทั่วทั้งโลก แล้วนะตอนนี้ vision ก็เปลี่ยนแล้วว่าเขาจะเอาของของ SME ทั่วทั้งโลกเนี่ยขายให้กับคนทั้งโลกไปมา ถือว่าเป็นมุมมองที่ใหญ่มากเลยครับณวันนั้นที่ชาวจีนยังไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตเลยด้วยซ้ำว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคืออะไร แล้วธรรมดาครับอย่างที่เพื่อนๆทุกคนทราบ e-commerce มีเสาหลักอยู่ 3 ตัว 1 ก็คือแพลตฟอร์มถูกไหมครับ ก็คือ Alibaba เอง 2 ก็คือระบบโลจิสติก ถ้า คุณขายสินค้าได้แต่คุณขนส่งสินค้าไม่ได้ก็จบ 3 คือ e-payment ก็คือระบบการชำระเงิน คิดดูสภาพครับ ถ้าระบบการชำระเงินไม่ดี โอ้โห ดูแอปพลิเคชัน ผมอยากได้ขนมอันนี้มากเลยอะอยากทานมากเลย แต่ไม่มีระบบ e-payment ผมมีแบงก์อะมีตังค์นะ มีแบงค์500 มีแบงค์พัน ผมจะซื้อของได้อย่างไร แล้วถ้าผมบอกไปโอนที่ธนาคาร โอ้โห ซื้อแถวบ้านดีกว่า กว่าคนขายจะได้รับเงิน กว่าผมจะรับสินค้ามันช้ามากเลยถูกไหมครับ แล้วจุดนี้ครับที่เป็นจุดที่ทำให้ Ant เติบโตขึ้นมา แต่ตอนแรกเนี่ย Ant ยังไม่เติบโตนะครับ Ant จะใช้คำว่า Alipay ก่อน Alipay เป็นแอปพลิเคชันนะครับสำหรับการโอนเงินถ่ายเงินแล้วก็เป็นกระเป๋าเงินนั่นเองครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าณวันนั้นนะครับที่ Alipay เกิดนะครับปี 2004 นะ ระบบการเงินการโอนเงินการชำระเงินของตัวธนาคารกลางของประเทศจีนเนี่ยยังไม่ดีเลย แล้วชาวชนบทส่วนมากนะครับณตอนนั้นก็ยังมีค่าแรงที่ไม่ได้สูงความยากจนยังสูงอยู่ความเหลื่อมล้ำยังสูงอยู่ คนชนบทเข้าไม่ถึงธนาคาร ซึ่งเป็นคนจำนวนมากของประเทศ แจ็คหม่าก็เห็นแล้ว ถ้าเขาไม่มีระบบการจ่ายเงิน เขาก็ซื้อสินค้าไม่ได้ ระบบโลจิสติกเราทำได้ เพราะฉะนั้น Alipay จึงเกิดครับทำให้คนทั่วไปสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทำให้คนทั่วไปสามารถโอนเงินได้ทำให้ต้นทุนของชีวิตคนชนบทเนี่ยต่ำลงก็เป็นธรรมดาครับ ผมได้ประโยชน์ ผมจึงใช้แอปพลิเคชัน ไม่มีใครบังคับได้ถูกไหมครับ นึกถึงสภาพนะครับเมื่อก่อนนะ ถ้ายังไม่มีระบบธนาคารหรือระบบธนาคารเนี่ยที่มีมันแย่ มีค่าบริการแพง เราจะโอนเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่ โอ้โห เสียเวลาอีก โดนหักจากหัวคิวอีก อาจจะโอนไปให้เพื่อนบ้าน แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยโอนไปให้พ่อแม่อีกที หรือเอาเงินสดไปให้พ่อแม่อีกที หรือแม้แต่ร้านค้านะครับ ก็อาจจะเข้าธนาคารหนึ่งต่อแล้วนะ บอก เฮ้ย ฉันต้องเสียเวลา ฉันต้องไปธนาคาร ฉันเอาเงินสดที่มีอยู่ไปให้พ่อแม่คุณก่อน เพราะฉะนั้นขอเก็บค่าธรรมเนียม มันทำให้อุปสรรคในการโอนเงิน ต้นทุนในการโอนเงิน มันช้ามากๆเลยครับ นี่แหละครับคือจุดกำเนิดว่าทำไมผู้ใช้บริการของ Alipay เนี่ยถึงมากมายมหาศาล อันนี้พูดถึงคนชนบทนะ แล้วอย่างที่2นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่ไม่ค่อย official แล้วกันนะ เพราะว่าผมเนี่ยทราบมาจากเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนในจีนช่วงนั้นพอดี เขาบอกว่าเขาอยู่จีนมา 5 ปี เรียนจีนมา 5 ปีนะ เขาอยู่ตอนช่วงที่ Alipay ยังไม่เกิด จนถึง Alipay เกิดแล้ว เขาบอกว่าณตอนนั้นน่ะในประเทศจีนเองนะ เวลาจะโอนเงินผ่านธนาคารเนี่ยโอนเงินช้ามาก เงินก็ไม่เข้าสักที โอนไปแล้ว 2-3 วันเงินก็ไม่เข้า เขาเชื่อว่ามันเกิดจากธนาคารแต่ละธนาคารครับเป็นของรัฐหมด คนละหน่วยงานหมด ก็ต้องแข่งขันกันทำผลงาน เงินโอนไปจากธนาคารนู้นอ่ะเราไม่อยากให้โอนหรอก มาแย่งลูกค้าเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมบอกว่าเพื่อนผมก็เชื่ออย่างนั้นนะว่าธนาคารพยายามกีดกันหรือไม่ทำธุรกรรมระหว่างกัน ต้องการรักษาฐานลูกค้าไว้ให้เป็นของใครของมัน แต่พอมี Alipay ขึ้นมา อ้าวนี่เป็นลูกค้านี่ Alipay เชื่อมต่อกับธนาคารทุกธนาคารครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ใช้บริการ Alipay มี wallet ของ Alipay นะครับ สามารถโอนเงินได้ดีกว่าเร็วกว่าระหว่างธนาคารกันเอง คนถึงเข้ามาใช้ Alipay กันมากมายมหาศาล ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมไม่แน่ใจจริงๆนะ แต่ว่าเพื่อนผมที่เรียนอยู่จีนพูดแบบนั้น อาจจะเป็นเพราะระบบ Alipay ดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบ จึงเป็นมุมมองครับว่าการเติบโตของผู้ใช้งานเนี่ยสูงขึ้นอย่างมหาศาล และเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะคนใช้งานได้ประโยชน์จริง ๆ แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงครับในปี 2014 แจ็คหม่าก่อตั้งบริษัท Ant Financial เพิ่มขึ้นมา แล้ว Alipay ก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งตอนนั้นนะครับ Alipay เริ่มมีบริการต่างๆนะ Alipay จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในแอปยอดนิยมนะครับ นอกจาก WeChat นะก็มี Alipay แข่งขันกันนี่แหละ ทั้งเป็นเหมือนกับซูเปอร์แอปครับทำทุกอย่างเรียกรถโอนเงินจ่ายเงินจองตั๋วเครื่องบินนะครับ และยังมีบริการต่างๆ มากมายนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ ปัจจุบันนะ Ant Financial นะครับมีธุรกิจหลักด้วยกัน 5 ธุรกิจนะครับ1นะครับก็คือ Payment Gateway นะครับก็คือ Alipay แหละ ที่มีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ผมบอกแล้วนะว่าเรียกรถจ่ายเงินอะไรก็ได้จองโรงแรมก็ได้ อย่างที่2นะครับก็คือ Ant Fortune พวก Money Management Wealth Management พวกจัดตั้งกองทุนนะครับ Money Market Fund แล้วตัว Money Market Fund ที่ชื่อดังที่สุดนะครับของตัว Alipay ก็คืออยู่เออเป่าณตอนนั้นนะครับประมาณปี 2016-2017 นะ ผมเคยเห็นนะ ถ้าใครฝากเงินในอยู่เออเป่านะครับ ฝากเป็นวันคิดดอกเบี้ยเป็นวัน เพราะเป็น Money Market Fund ให้ดอกเบี้ยสูงถึง 6%ต่อปีครับ ฟังไม่ผิดครับ 6%ต่อปีสูงมาก จึงทำให้ไม่กี่ปีครับ ตัวอยู่เออเป่าเนี่ยกลายเป็น Money Market Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ อย่างที่ 3 ครับ บริษัทประกันก็คือใช้ข้อมูลของลูกค้าที่อยู่ในอีคอมเมิร์ซที่อยู่ใน Alipay นั่นแหละ เอามารวบรวมแล้วก็ทำประกันขายประกันให้แก่ลูกค้าครับ อย่างที่ 4 นะครับ ก็คือปล่อยกู้ ปล่อยกู้ทั้งในแบบ P2P lending นะครับ ระหว่างคนปล่อยกู้กันเอง แล้วก็จัดตั้งธนาคารขึ้นมานะครับ ธนาคารของแจ็คหม่าหรือของอาลีบาบาเนี่ยชื่อว่า MyBank นะครับ แต่ของ Tencent ที่เป็นคู่แข่งสำคัญเนี่ยเรียกว่า WeBank อย่างที่ 5 ครับ Credit Scoring ครับ ก็คือ CSAM นั่นครับ พอมีข้อมูลต่างๆ มากมาย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอาข้อมูลเนี่ยมาจัดอันดับมาดูไลฟ์สไตล์ได้ข้อมูลมหาศาล จนสามารถพิจิตรได้ว่าคนคนนี้มีเงินหรือไม่มีเงิน เงินจะเข้ามาช่วงไหน ความสามารถในการชำระหนี้เป็นอย่างไร จึงทำให้ความสามารถในการปล่อยกู้ของ MyBank เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนฟังดูโอ้โห ฟังดูแล้วน่าอิจฉาอาลีบาบาเนี่ยมีบริษัทที่เจ๋งขนาดนี้ มีบริษัทที่ดีขนาดนี้ แต่ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่แลกมาก็คือแลกมาด้วยราคามหาศาลเหมือนกัน การที่ Ant Financial เกิดขึ้นมาครับทำให้ผู้ถือหุ้นใหญ่ ระหว่างแจ็คหม่า เจอรี่หยาง และมาซาโยชิซังแห่ง SoftBank นะครับ ถือว่าเป็น 3 ผู้ถือหุ้นใหญ่เลยนะ ของอาลีบาบาเนี่ยเรียกได้ว่าทะเลาะกันอย่างหนักเลย เพราะแจ็คหม่านะครับแยก Ant Financial ออกมาจากอาลีบาบาที่เขาพูดชัดเจนครับว่า Ant Financial ไม่ได้เป็นบริษัทลูก แต่เป็น partner ซึ่งอาลีบาบาถือหุ้นอยู่ เจอรี่หยางก็เห็นเงินทั้งนั้น บริษัทมี value กำลังเติบโต มาซาโยชิซังก็เป็นเจ้าของเงินถูกไหมก็ไม่ยอม แจ็คหม่าก็อธิบายให้ฟังชัดเจนว่าธุรกิจที่เป็นธุรกิจอ่อนไหวของจีนนะครับ ณ ตอนนั้นมีอยู่ 2 อย่างนะ ก็คือสื่อกับการเงิน แล้วถ้าคุณไม่ยอมการทำธุรกิจในประเทศจีนเนี่ยก็จะทำได้อย่างยากลำบากมาก แล้วอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าพอแยก Ant Financial ออกมา รัฐวิสาหกิจของจีนพูดง่ายๆครับก็คือรัฐบาลนั่นแหละเข้ามาถือหุ้นใน Ant Financial ทันทีเลยครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น ฟังดูดีผู้ถือหุ้นก็ยอมแล้ว รัฐบาลเข้ามาถือหุ้นแล้ว ทุกอย่างดูน่าจะดีแล้วนี่ น่าจะสงบ รัฐบาลถือหุ้นทำธุรกิจไปก็ไม่น่ามีปัญหา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นปัญหาหนักมากๆครับ ยิ่งกว่าตอนผู้ถือหุ้นทะเลาะกันอีกก็คือ ตัวรัฐบาลจีนนะครับ เริ่มจำกัดการทำธุรกรรมของบริษัทลูก Ant Financial อย่าง P2P Lending อย่างการปล่อยกู้ อย่างตัวของอยู่เอ้อเป่าที่รวบรวมเงินของคนได้มหาศาล อย่าง Credit Scoring ที่เอามาใช้ในการปล่อยกู้ครับ เพราะเนื่องจากรัฐบาลจีนบอกชัดเจนว่าตัวของ Ant Financial เนี่ยแย่งลูกค้าจากธนาคารพาณิชย์ดั้งเดิมไป จึงทำให้มีความเสี่ยงต่อระบบธนาคารทั้งประเทศนะครับ Credit Scoring นะ คุณใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ห้ามเอามาปล่อยกู้ แล้ว Credit Scoring ทำอะไร อ๋อ เอาไว้สำหรับยืมจักรยาน ยืมรถยนต์ เช่ารถยนต์ คุณได้เครดิตดี คุณอาจจะไม่ต้องวางเงินค้ำ คุณได้เครดิตดี คุณไปพักโรงแรม คุณไม่ต้องเอาบัตรเครดิตวางค้ำประกัน แบบนี้แหละครับ จึงทำให้ตัว Ant Financial เหมือนกับโดนขัดขา ตัว P2P Lending เนี่ย ปี 2017-2018 ก็มีปัญหาเหมือนกัน เขาบอกว่าคุณทำแบบนี้คุณปล่อยกู้ให้คนอายุน้อยเนี่ย มันทำให้เด็กใช้จ่ายเกินตัว มันทำให้เด็กเป็นหนี้ตั้งแต่ต้นๆเลย ทั้งที่เพิ่งเริ่มทำงาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนี้เสียก็มหาศาลครับ ตัวของ P2P Lending หรือว่า loan เนี่ยครับของ Ant Financial เนี่ยดีมากๆครับพูดง่ายๆคือมันเหมือนบัตรเครดิตเลยครับเพื่อนๆ คืออะไร เรามีแอปพลิเคชันนะ ไม่ต้องสมัครบัตรเครดิต เขามีข้อมูลเรา เราสามารถไปซื้อของได้เลยครับ โดยใช้แอปนะ แต่ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็เหมือนบัตรเครดิตครับ 30 วัน 45 วัน หรือ 15 วันแล้วแต่เลยนะ เรายังไม่ต้องคืนเงิน เรายังไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย แต่ถ้าคุณคืนเงินหรือจ่ายเงินต้นเนี่ยช้ากว่ากำหนด คุณก็โดนคิดดอกเบี้ยหนี้ของเยาวชนจึงเพิ่มสูงขึ้นมากครับ รัฐบาลก็บอกเอ้ย อันเนี้ยมันสุ่มเสี่ยงมากแล้ว นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ของตัว Ant Financial ที่เกิดขึ้นตามมา แต่ปัญหาเหล่านี้โดนแก้ไปหมดแล้วครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะครับ Ant Financial เนี่ยได้ประกาศแผนนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตนะ ใน Investor Day นะครับ 2019 นะครับ ผมขอแบ่งหลักๆเป็น 2 ตัวด้วยกันนะ ก็คือในประเทศจีนกับนอกประเทศจีน ในประเทศจีน Ant Financial บอกแล้วว่าถ้าทำแบบเนี้ยแย่มากๆ แน่ๆเลย เพราะว่ารัฐบาลจีนคงไม่ยอม ทั้งที่รัฐบาลจีนก็ถือหุ้นอยู่ส่วนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนโมเดล business ใหม่ เขาจะเป็น Infrastructure เขาจะเข้าไปให้บริการทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ แก่ธนาคาร แต่บริษัททางการเงิน แก่ startup ต่างๆ เพื่อให้ทำงานด้วยกันได้ และอย่างที่ผมเคยพูดครับ ตัวอยู่เอื้อเป่านะ ที่เป็น Money Market Fund ที่ให้ผลตอบแทนสูงๆครับ โดนจำกัดไปถูกครับ พอเขาไปเป็น partner กับตัวพวก Wealth Management นะ ปรากฏว่าภายในปีเดียวกันนะครับ เงินที่อยู่ในระบบนะ เพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าครับ ก็คือมีผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น โอกาสมากขึ้น ก็สามารถดึงดูดเงินออมของชาวจีนเข้ามาได้มากขึ้น นี่คือโอกาสใหม่จริงๆ และอย่างที่เพื่อนๆทราบ มันเป็นมุมมองเดียวกันเลยนะครับ กับไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น Amazon ที่เป็นเทคยักษ์ใหญ่นะ เวลาโตถึงระดับหนึ่งนะครับ เขาพยายามที่จะเข้าไปสู่องค์กรต่างๆ เข้าไป back up เข้าไปเป็นบริการที่สำคัญนะครับ ให้บริษัทต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยสามารถดำเนินการต่อไปได้ ช่วย transform บริษัทต่างๆ จากอนาล็อกเป็นดิจิตอลได้ เขาก็เห็นแล้วว่าเขาไม่รู้จริงๆ ว่าในอนาคตใครจะเกิดใครจะไป เพราะทุกคนรู้หมดว่า winner takes all ในธุรกิจเทคโนโลยีเป็นปกติ แต่ถ้าเขาไปให้บริการทุกคนล่ะ ใครชนะก็เหมือนกัน คนแพ้เขาสูญเสียลูกค้าไป คนชนะเติบโตเขาก็ได้โอกาส นี่เป็นมุมมอง business ที่หลายๆ คนเป็นเป้าหมายเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เริ่มเอาสิ่งที่มีความชำนาญ ใบอนุญาตต่างๆ เทคโนโลยีที่ตัวเองมีเอามา monetize เอามาหารายได้ ในส่วนที่2นะครับ ก็คือขยายออกไปทั่วโลก ตอนนี้นะครับ ตัว Alipay นะมีพันธมิตรนะครับ ก็คือ 9 ประเทศและรวมไทยด้วย เกาหลีใต้ บังกลาเทศ อินเดีย เม็กซิโก ปากีสถาน อินโดนีเซีย เวียดนามนะครับ ประเทศเหล่านี้ล้วนมีการร่วมหุ้นหรือการใช้แอปพลิเคชัน อย่างเช่น Alipay เนี่ยเข้าไปใช้แล้วนะ แล้วอย่างที่เพื่อนๆทราบครับว่า Alipay เนี่ยถือว่าเป็นที่นิยมนะของนักท่องเที่ยวชาวจีนมาก แล้วทั่วโลกต้องการเงินจากนักท่องเที่ยวชาวจีน เพราะฉะนั้นการที่จะไปยังยุโรปการไปที่อเมริกาเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามี Alipay ให้บริการ เพราะถ้าไม่มี Alipay ครับนักท่องเที่ยวชาวจีนอยากได้สินค้า แต่เขาไม่มีเงินจ่ายครับ จึงทำให้โอกาสเหล่านี้สูญเสียไปอย่างมาก แล้วสิ่งที่เน้นย้ำนะครับอย่างหนึ่งที่เราเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยชาวจีนสำคัญกับทั่วโลกก็คือ ถ้าเราย้อนกลับไปประมาณ 4-5 ปีก่อนนะ ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับเขาก็เหมือนกับทำอะไรที่ไม่เข้ากับวัฒนธรรมต่างๆ ในไทยก็มีปัญหานะ ก็เลยเกิดเสียงแบบโอ้โหว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยกันทั่วโลกเลย สวีเจิ้นผิงออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเราเพิ่งเปิดโลกออกมา คนจีนเพิ่งออกไปรู้จักวัฒนธรรมต่างๆ บอกเราหน่อยว่าเราจะปรับตัวได้อย่างไร บอกเราหน่อยว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร แต่ถ้าคุณบอกว่าประเทศคุณไม่ happy ที่จะรับนักท่องเที่ยวจีนนะ แค่บอกมา เดี๋ยวผมจะสั่งว่านักท่องเที่ยวจีนห้ามไปประเทศนั้นให้ เสียงก่นด่าคนจีนจากเจ้าของร้านเงียบเป็นปลิดทิ้งนะครับ อาจจะมีตามชาวบ้านถูกไหมครับ แต่ว่านักธุรกิจหรือสื่อเนี่ยโอ้โหหายเงียบไปเลย แต่ก็เป็นแง่ดีนะครับ เราก็เห็นว่านักท่องเที่ยวจีนก็ปรับตัวจริงๆนะสุภาพมากขึ้น เข้ากับวัฒนธรรมสากลที่ทุกคนให้เกียรติกันเป็นพื้นที่สาธารณะก็ดีขึ้นมากนะครับ นี่แหละครับคือโอกาสหลายๆคนอาจจะรอเหมือนผมนะว่าโอ้โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยอะเมื่อไหร่จะ IPO ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าพอผมหาข้อมูลจริงๆนะ ข้อมูลของ Ant Financial หายากมากๆเลยครับ ผมเจอข้อมูล 2 อันนะครับ ก็คือปี 2016 เป็นสไลด์นะ กับปี 2019 เป็น Investor Day นะครับ ที่ผู้บริหารออกมาให้สัมภาษณ์นะ และบทวิเคราะห์ต่างๆ ก็เอาข้อมูลมาจากแค่ 2 อันนั้นนะครับ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยหาเก่งเนี่ยส่งข้อมูลมาให้ผมหน่อยนะ Ant Financial ถ้ามีเนี่ยจะขอบคุณมากนะครับ ผมก็อยากรู้อยากศึกษาต่อนะ สิ่งนี้ทำให้ผมเป็นกังวลมาก แล้วยิ่งถ้า Ant Financial เติบโต รัฐบาลจีนถือครอง โอกาสที่จะ IPO เนี่ยอาจจะไม่มีเลยก็ได้ครับ เพราะว่าไม่มีการเปิดเผยเลย แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ ผมไปอ่าน Annual Report นะครับของ Alibaba ในปี 2020 นะที่เพิ่งออกมานะครับ ไปดูในส่วนของ Ant Financial ใน Annual Report หรือรายงานประจำปีเขียนชัดเจนเลยนะครับว่าตัวของ Ant Financial นะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับตัวของบริษัท Ant Financial นะครับเขาเรียกว่า Unconsolidated Company Party อะครับเขาใช้คำนี้เลยนะ กับตัวของ Alibaba ครับ นั่นผมก็สงสัยว่า Unconsolidated เนี่ยหมายถึงการที่จะไม่เอาผลประกอบการของตัว Ant Financial เนี่ยทั้งที่ Alibaba เนี่ยถืออยู่ถึง 33%เนี่ยมาใส่ในงบการเงินด้วยหรือเปล่า ก็สามารถทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับมาตรฐานทางบัญชีนะ แล้วผมก็ดูครับว่าในตัวของส่วนรายได้นะครับ ก็แบ่งหมวดหมู่ ก็ไม่ได้พูดถึง payment ไม่ได้พูดถึง Ant Financial อย่างเฉพาะเจาะจงเลยครับ ก็เลยไม่ทราบจริงว่าตกลงเนี่ยงบรวมแล้วหรือไม่รวม แต่การเขียนแบบเนี้ยมันชัดเจนแน่นอนว่าบริษัท Alibaba นะครับยังไม่ได้ประเมินมูลค่าของ Ant Financial ที่แท้จริง บางทีเนี่ยการที่บอกว่าไม่รวมงบอาจจะหมายถึงผมบอกเอ้ยเมื่อ 20 ปีก่อนนะ ผมลงทุนใน Ant Financial ไปเท่านี้แต่ผมไม่ได้ประเมินมูลค่าใหม่ ไม่ได้ตีมูลค่าตามตลาดใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าบริษัทหรือมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยยังไม่เติบโตนะครับ จะอาจจะมีมูลค่าเท่ากับบริษัทเดิมก็ได้ตั้งแต่ลงทุนไป อันนี้ผมยังไม่เคลียร์นะครับ เพราะว่าโอ้โหรายละเอียดทางบัญชีเนี่ยของจีนก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ จึงทำให้ชัดเจนครับทำไม พอมีข่าวบอกว่า Ant Financial จะ IPO เนี่ยมูลค่าของ Alibaba ถึงขึ้นเป็น 10%เลยครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ สนุกกับการลงทุน ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเรียนรู้ business model ต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่านะครับการเรียนรู้เป็นเรื่องสนุก การเรียนรู้ก็สามารถสนุกได้ ยิ่งถ้าเพื่อนๆมีคนคุยด้วย มีคนพูดด้วยนะครับ จะทำให้เพื่อนเก่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากเลยครับ ก็ขอให้เพื่อนลองติดตามดูนะครับ อาจจะใช้ประโยชน์อะไรได้จาก business model ของ Ant Financial นี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ที่ YouTube คุยการเงินกับทีนะครับ แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีนะครับ และตัวผมเองก็มีพอดคาสต์ที่ชื่อคุยการเงินกับทีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะคุยกับผมจะปรึกษา แอดมาเลยครับที่ Line @tmoney ผมยินดีจะคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะ และตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดนะครับที่ชื่อ Learn and Earn ใน Facebook นะครับ ทุกวันอังคาร 3 ทุ่มนะครับ ผมกับคุณคิม Property Life นะครับจะมาอัปเดตข่าวสถานการณ์เศรษฐกิจโลกให้ฟังนะครับ และทุกวันพฤหัส 3 ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะมีไลฟ์สดสอนการเงินการลงทุนพื้นฐานนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ